สำหรับนวัตกรรมที่ได้ทำขึ้นมานี้นะคะ ก็คือนวัตกรรม CAI on Brain Gym ค่ะ เพราะด้วยในการเรียนการสอนในวิชาคอมพิวเตอร์ ซึ่งได้รับมอบหมายให้สอนวิชาคอมพิวเตอร์ ตั้งแต่ระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ซึ่งพบว่าที่โรงเรียนเนี่ยเด็กสามารถอ่านออกเขียนได้ อ่านได้เขียนคล่องด้วย ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เด็กนักเรียนไม่มีแรงจูงใจในการเรียนเนื้อหาในทฤษฎีของวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะ หมายความว่าเด็กไม่ชอบที่จะอ่าน อยากจะเข้ามาแล้วปฏิบัติเลย ดังนั้นก็เลยคิดว่าอะไรคือมันเป็นแรงจูงใจว่าทำให้เด็กอยากที่จะอ่าน อยากที่จะเรียนในบททฤษฎี จึงได้คิดนวัตกรรมนี้ขึ้นมาก็คือการทำสื่อ CAI ในการกระตุ้นให้เด็กชอบที่จะเรียนนะคะ พอทำ CI ขึ้นมาปุ๊บขั้นตอนในการทำก็คือ ให้ผู้เชี่ยวชาญ ได้มีการตรวจในเนื้อหาในผู้เชี่ยวชาญ 3 คนนะคะ ทั้งผู้เชี่ยวชาญทางด้าน วัดและประเมินผล ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยี และผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตวิทยามาทดสอบเกี่ยวกับสื่อนี้ โดยคัดเลือกนักเรียนกลุ่มแรกนะคะ เป็นนักเรียน 3 กลุ่ม คือกลุ่มอ่อน กลุ่มเก่ง แล้วก็กลุ่มปานกลาง แล้วมาหาค่าความเชื่อมั่นของแบบทดสอบนะคะ ซึ่งพอได้ทำมาแล้วเนี่ยก็มี ความคิดที่จะต่อยอดโดยการนำ กิจกรรมเข้ามาในการ เรียนการสอนโดยการนำการบริหารสมองเข้ามา เนื่องด้วยจากกิจกรรมบริหารสมองเป็นกิจกรรมที่ช่วยในการกระตุ้นการทำงานของสมองทั้งสองซีก ทั้งซีกซ้ายและซีกขวา โดยเฉพาะส่วนสำคัญของกล้ามเนื้อที่ช่วยให้ นักเรียนสามารถมีความจำมีความสามารถที่จะจำได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวทำให้การเรียนรู้ในด้านของทฤษฎีนำไปสู่การเรียนรู้ในด้านของการปฏิบัติได้ดีขึ้น ก็เลยได้เอา กิจกรรมทั้งสองอย่างมารวมกัน ซึ่งปรากฏว่าผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนหลังจากได้ทำการวิจัย ผลสัมฤทธิ์นักเรียนทำได้สูงขึ้นนะคะ นักเรียนมีความสุขในการเรียนรู้มี ความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ นักเรียนสามารถควบคุมความเร็วในการเรียนรู้ สามารถย้อนกลับมาทำกลับมาอ่านกลับมาฝึกเองได้ ซึ่งสามารถ เรียนรู้ได้ในทุกๆสถานที่ที่นักเรียนต้องการที่จะเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนหรือในสถานที่ที่ต่างๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ มีความภูมิใจมากที่สามารถทำให้นักเรียน ต่อยอดองค์ความรู้นี้ได้อย่างยั่งยืนและตกผลึกเป็นความรู้ที่อย่างได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ